ได้ติดงามอยู่บ่หรือว่านั่นเลยสีก็คักอยู่เนาะ
ภายในต้น
ความเป็นเพื่อเป็นยังฮะอย่าได้พัวเป็นยัง
หัว
เป็นยังวินหัวบอกเจริญพรพ่อไม่ออกทุกคนทุกท่านมื้อนี้กะ Jobang กะมาถาม มาถามสามเณรคอมมาเยี่ยมคนโซเนาะพ่อไม่ออกจุคอมโซแล้วบัดนี้เห็นเลยเนาะบ่เป็นเพื่อว่าสู่หังดูเห็นนอนตั้งแต่เมื่อคืนนี่พู
คืนนี้เจ็บท้อง
เมื่อคืนนี้เจ็บท้องทั้งห้าพร้อมบ่
อืม
มันขี่ทั้งห้างบ่เออขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพ่อไม่ออกถ้าว่ามีสุภาพอันเดียวกันเลยเพราะว่าสามเณรเพิ่นกับเจ็บท้องอืมมื้อเช้ามาครับเจ็บโหบ่เดี๋ยวนี้ก็ยังวินอยู่บ่
อืม
จะกินยาแล้ว
กินเหรอ
มีไปโกดบ่หืม
อืม
มันไข้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ครับมันมีไข้จะไปโกดมันเป็นเรื่องอาการมันว่าสู่ฟังเบิ่ง
วินหัว
มีแต่วินโหนี่บ่ลุกขึ้นเลยจะล้มบ่
อืม อืมอ่ะลุกไปนี่จะขึ้นปิ่น
นี่คือมันปินมันวินอยู่ในหัวนี่
ขึ้นแล้วจะลมแล้วค่อยบอกวิธีให้
มันยังคำแพง
นะคันวินหัวแล้วยืนขึ้นอยากลมแล้วค่อยเคยเป็นก็สิบอกวิธีให้
มามามาพี่มาบอกวิธีพี่มาคำแพงสิบอกวิธีเธอมาพี่
ให้เราลุก
มาเว้าสุพังเออมาพี่ก่อนเจ้าหาจะมาเว้าใกล้ๆแล้วนี่เออแต่ว่ามาเว้าสู่ละพังนี่
คันคันเจ้าเป็นแหละให้เจ้าลุกให้เจ้าลุกไปตามมันยืนนกวินก็ยืนอยู่ให้รับรับตาแบบนี้เลยก็จนแล้วเจ้าก็ย่าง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 ลงหลุมขึ้นเทิงประมาณสองสามรอบแล้วก็
มันสิบ่ล้มหัวผาดพื้นใช่บ่จะเอาน้ำลุกมันนู่น
แล้วก็ขึ้นมานอนพักผ่อนแล้วก็เช้า
อืม ดี
อืม
เจ้าเฮ็ดแล้ว
ก็เคยเป็น
เออเจ้าเฮ็ดแล้วบ่เลย
แล้ว
ดีบ่
อืมบัดแล้วก็ย่างได้
เออจุจุหอมแพงบ่ยาดีให้หมู่คู่เนาะเพราะว่าจุขอมเพิ่นก็ถือว่าอาการป่วยหนักนะเมื่อคืนนี้ก็ทั้งถ่ายหนักแล้วก็ทั้งห้าโอ้ยหลายแนวเนาะแต่เมื่อคืนนี้พุ่นแหละ
แล้วมันสิเจ็บอยู่โกขานี่บัดมันน่ะเศร้าเลย
อืม
นี่เจ็บอยู่นี่
อืมเออ
มีหยังเขาก็บ่ได้มีอิหยัง
หากบ่ได้มีเพิ่น จะไปเฮ็ดหยังบ่
มีแต่น่ะ
เจ้ากินเพิ่นเอามื้อวานนี้เอาเจ้ากินเพิ่น ก่อนเจ้าสิเป็นเจ้าไปกินหยัง
กินสปอนเซอร์
สปอนเซอร์กินอยู่ไส
ซื้อ
ฮะ
ซื้อ
จะซื้อ
อือ
ตอนเจ้าไปเซื้อจะซื้อกิน
หาจเล็กไป
ไปโรงเรียน
ไปซื้อสีอยู่สี่แยก
อืม
แล้วมา
เออตอนที่ไปโรงเรียน
ตอนเขาสิไปโรงเรียนนะ
อืม
ไปซื้อซีอยู่ซีแยกเลยอะ
ไปโรงเรียนก่อนนะ
มัน
มันมาแล้วก็ซื้อกินอาหารไม่ออกไกลนั่นเด้
อืม ว่าบ่สิผิดสปอนเซอร์แต่เก่าก็เคยกินอยู่เนาะ นั่นไม่เคยกิน
ประธานว่ากินเจนั่นแหละครับไปกินเป็นหนัวพิษเด้อ
นั่นนะ
อืม
เจ้ากินเจ้ากินนั่นเลยก็จะมากินเจ
ว่านก็กินเพลินเพิ่นบักหลายๆอืม
ตอนเช้าฮะ อ่ะเดี๋ยวเจ้าไปกินเพื่ออีกบัดนี้
กินอะไรดิ ตำอันนั้นอันนี้เนาะไอ้ออกมาลงนี่เด้
ตอนมันซื้อคนก็กินคือกันวันนี้
รู้แล้วประธานว่าพิษเด้อ
คนไม่ได้กินสวัสตอนเพลวัน
กิน
นี่คอยกินข้าวคือกันนะ
ประธานว่ากินเจแล้วบัดกินอะไรมันพิษเพิ่นว่า
อืม มันเจ็บวินโฮนี่บ่
อือนี่
มันมันมีได้เจ็บตอนมุบมุบเหรอบ่
เออมาลูก
พอลุกแล้วมันจะล้ม
อืมกินน้ำนี่บ่ได้อีกห่างบ่ได้กินน้ำอีกอะ บ่มีหยังเลยในท้องน่ะ
เดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
กินข้าวดิ
อืม
มันใครอยู่ว่าจะไม่ได้นอนกลางมุ้งเบิ่งสิติดเดี๋ยวนี้ ติดโฮนี่เนาะเนาะ มีหนาวบ่
อืม
มีแต่มันปุ้นท้องอยู่ฮะนี่
งั้นเอาไปกินน้ำนี่จะเลยแหละ
ปุ้นท้องเลยเนาะ ได้ติดโฮเพิ่นเนาะโอ้ย มีคือเจอกินข้าวบ่
อืม
ไปโกดเป็นเพื่อความ หึ เขายังไข่ยุ่งพุ่นกันแบบนี้ฮะ จะไม่หนาวบ่
บ่
ธรรมดา
แต่อยากนอนนั่น ถ้าบ่เรายาให้กินก็หะ
กินแล้วแล้วมันห้าเอาเลย
อือเราลงท้อง
อันเนี้ยแบบถ่ายได้ถ่ายเป็นน้ำบ่
อืม
เออแม่นเด้ซะคันเราไม่ไปโกดเบิ่งมันมีฮู้เด้นี่แหละเนาะเพิ่นก็มีสบายนะพอไม่ออก แต่เมื่อคืนนี่แต่เมื่อวานนี่เที่ยวถ่ายห้องน้ำมันนี่ละเมอยติบัดนี้น่าจะเมื่อยเนาะอ่ะสิให้เพิ่นพักผ่อนซะเนาะพอไม่ออกเอ้ย
อืมเจ็บท้องก็ไปหดดูนะ
เออ
เจ็บท้องมันแน่นขึ้นจนยางบ่อยากได้
อืมแบบมีเคยเจ็บมาก่อนเลยว่าเจ็บแบบนั้นน่ะ
โอ้ย อืม
บัดแล่นมาหาห้องน้ำเด้ซะ
ก็แล่นมาเข้าห้องน้ำเลย
อืม
เจ็บท้องบ่ได้เจ็บท้องอยากขี้ซ้ำมันแน่นขึ้นเลย
อืม บัดมาถ่ายเด้ซะ
ร่างกายบ่ได้เป็นหยังมันยังเจ็บคือเก่า
อืม โอ้มันแน่นขึ้นมาเลย
อืม
เออนอนพักเบิ่งก่อนเห็นว่ามันมีไข้ตอนเพลนี่แหละแม่นว่าไปโกดได้
อืม
อืมแม่นว่ามันยังเจ็บมันยังวินอยู่นะพอได้ไปหาเอายาหรือว่าไปซักยามากินก็ยังไข้อยู่ได้คอมเอ้ยอืมอ่าเดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งอาการของเพิ่นก่อนเนาะพอไม่ออก ถ้าว่ามีไข้แนวใดก็สิพาไปโกดโรงหมอเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปเฮ็ดเวะก่อนตอนนี้ก็ได้เสียงกบก็ดังขึ้นแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเฮ็ดเวะหลังคาคือเก่าเนาะพอไม่ออกเฮ็ดตูบน้อยหั้นแหละยังไม่ทันได้สำเร็จให้เพิ่นนอนพักก่อนเป็นแนวใดก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกตามหลังเนาะ
ธุอนุโมทามิวันทามิพันเต
อายุวันโน
ขอกราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์
โน อายุมันคนยืนเลยไปเด้อจะให้พญาโลภาสุขภาพเข้มแข็งสุบาอาจารย์หัวโตอยู่นำกันเมดบ่นี่ฮะ
โดยนะ
อยู่นำกันติดเมดบ่
โดย
มันดีใจดิมาแล้วก็นอกจากไปยังทางหมอทางน้ำนะ
ภายในต้น
อ้าวบุญกุศลที่อนุโมทนามาแล้วที่มาเป็นแต่ที่นั้นทานตามสิกขาขอให้ขอให้ชนะชนะชนะเป็นกราบารมีขอให้เป็นพุทธเจ้าพระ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 เจ้าตั้งแต่อาญาญาพระญาณพระมาพระญาณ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 การมีการนะเกิดการมียิ่งขึ้นไปแล้วในหลายๆล้านล้านไหนห้าห้าแสนล้านล้านห้าร้อยเป็นแสนไม่ไก่ไก่ร้อยเป็นแสนเป็นร้อยล้านเดี๋ยวนี้ห้าร้อยล้านห้าแสนล้าน สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สุขัง สุขะ สุขะ ภะลัง อะหันตาสุโข นามามิสังโฆ อิเมหิติเมสุขิตัง อามาหาตัง สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อัปปมาทตาโหนตุ สัพเพสัตตา อนิกาโหนตุ สัพเพสัตตา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สุขี อ๋อ นี่ มานี่แหละสิจะได้
มาเอง
วันที่หนึ่งแล้ววันที่สอง
ทายขาหน่อยนะ โอ้เนาะหรือคำหรือพูดเนาะยาทานสาธุขอให้สุขขายสุขสุขขายเฮง
ห้าสองสองสองโอ้จะพัก
อืม
ห้า
มาจำเสีย
สอง
มื้อสันวันดีมื้อวันที่สองเดือนสอง อืม
เมื่อทำ
มืองามเนาะ
เดือนสาม
ตอนนี้ก็มาให้เบิ่งอาการของสามเณรขอมเนาะ ว่าเป็นแนวเลยเดี๋ยวก็สิมาสอบถามเบิ่งนำกันเป็นแนวเลยบัดนี้ หลังจาก
ไคแน่แหละ
หลังจากที่ว่าฮอดตอนค่ำประมาณห้าโมงเนาะตอนนี้ก็ อาการมันเป็นแนวเลยบัดนี้
ไข้เด้
สาวระบ่วินโหหั่น
ยังบ่อยากเซาปานใด
ยังวินอยู่แม่นบ่
อื้อ วินบ่แรงอะ
อืม แต่ก็ลุกนั่งได้แน่แล้วนี่ใครแน่แล้ว เมื่อยบ่ มีขึ้นเยอะเพิ่นแล้วบ่
อื้อ
มาลาอยู่ บ่แม่น
เกลี้ยงเลย
ฮะ
กินแต่ว่าเกลี้ยง
นี่ก็กินเลยกินให้มันซื่นป้าหั่นนะ กินต้องกิน ส้มๆให้มันซื่นป้า เนาะพอไม่ออกเพื่อว่าเฮ้อเฮา อย่ากินนั่นอย่ากินนี่นะ อย่ากินเพื่อละบ่สิหามาเฮ้อ มันจะไปกินเดินกินดาวได้เกี่ยวเฮ้ยไม่ได้ กินแต่มันเดือกินได้ มันมีแห้งเลย เพิ่นก็มีสบายเนาะพอไม่ออกก็ ตอนนี้เพิ่นก็อาการก็ไข้แน่แล้วอืม ไข้แน่ขึ้นมาปกติ ยังไม่คัก <laughs> ยังไม่ปกติมันเลยพยายามกินน้ำให้มันหลายๆอืม เพราะว่ามัน เสียเหือการเสียเหือของเราก็คือเมื่อยนั่นแหละเพราะว่า ลงท้องเนาะพอไม่ออกลงท้องก็มันสิเมื่อยแน่ อืม สิเมื่อยได้นี่ขนมนี่
เพราะเขาเรียนนะมันจะ
กินแล้วขนมนี่ เพลงนี้เชอะ
อีลุงตัวประธานนี้
โอ้คนนี้
มันตาม
เป็นไงเนี่ย
เรียนตัวคนนี้นะ
แบบไหน
ตัวใหญ่ๆสีเหลือง
แบบเหรอ
มันมีการ
เนาะอาการเพิ่นกับแบบนี้แหละพอไม่ออก ก็สีซื่นๆมีฮ้อนบ่
อือ
จะย่างลงไปฮอดลุ่มแล้ว
จะไปหลังบาด
อืม
ปากเขา
นั่นแหละก็ค่อยย่างไปแค่เรานอนร้ายมันแห้งวินแน่นอนพอไม่ออก ก็อาศัยว่าให้ลุกย่างลุกอันนั้นเนี่ยจักหน่อยแหละ เนาะเป็นเลยแจ้งดีอยู่บ่ภาพกับพ่อไม่ออกก็คือว่าโหมคักอะไรนี่ มันอัปเดตเมื่อเนาะโทรศัพท์ Jobang กะพอดี Jobang อัปเดตมันเพราะว่ามันเตือนว่าเฮ้ออัปเดต Jobang ก็เลยอัปเดตมันเนาะแต่ก็จะสีเป็นๆเนี่ยจักหน่อยคือว่าสีมันไม่เยอะขมซัดมาเลย นี่แหละฮะดีไว้ไว้โจคอม ในสีอัปเดตอาการเนาะเพิ่นนี่ถ้าว่าเป็นแนวเลยกันเนาะพอไม่ออก กะ Jobang กะ ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Jobang หน่อยเด้อ นี่แหละสามเณรขอม โอ้ยพรในสามเณรขอมเนาะพอไม่ออกก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นพอไม่ออก พอเพิ่นก็มีสบายนะ แล้วก็มาอัปเดตอาการให้เบิ่ง อ่าช่วงนี้ก็ถือว่า บางคลิปก็ได้ถ่ายนำกันบางคลิปก็ไม่ได้ถ่ายนำกันเนาะเพราะว่า ก็ นี่แหละจะเป็นเอ็นอุ่นแน่ก็ติดภารกิจเนาะ อ่ะมีว่ากันพอไม่ออก ให้ Jobang ก็สิพาไปเบิ่งอัน กระจังหน้ารถเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้พ่อใหญ่เพิ่นได้เอามาแล้วนะพอไม่ออก เพิ่นได้เอามาแล้ว ก็เลยว่าสิพาพ่อไม่ออกไปเบิ่งไปชมกันเนาะว่าสิงามบ่หรือว่านั่นเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปรับชมทางนั้นเบิ่งนำกัน ตอนนี้ก็มาฮอดรถแล้วเนาะพ่อไม่ออกก็สิอัปเดตให้เบิ่งอ่ะสบายดีพ่อไม่ออกแน่สำเร็จแล้ว
สบายดีพอไม่ออก
พากันมา สบายดีก่อนนะเอา
สบายดีพอออกไม่ออก
อ่าสมณเณรจอนกับสมณเณรแรงเนาะเพิ่นมาพากันมาเซิร์นี่
มาแต่หดอัน
มาแต่พากันหด
เอาข้าว
ต้นไม้เนาะพอไม่ออก ทางเทิงนี่เพิ่นก็สิเน่งอันนั้นมือเนาะนี่ เป็นเรื่องงามบ่พอไม่ออก งามกว่าเก่าเนาะสีเนียบเลย นี่ นี่เนาะ สีก็ แบบกันกับตัวเก่าเลยนะพอไม่ออกแบบกันเลย นี่แหละ สีจบงามเนาะพอไม่ออก นี่ คือได้เห็นกันเนาะ นี่แหละ Jobang ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพอไม่ออก เพื่อว่าอย่าเห็นเนาะบางทีว่าโอ้ยคือไปเห็นแต่ตอนเอาไปเฮ็ดเด้ว่าตอนเฮ็ดแล้วคือมีเห็นมาให้เบิ่งเด้ นี่แหละ Jobang ก็มาให้เบิ่งแล้ว งามเนาะพอไม่ออก งามอยู่บ่หรือว่านั่นเลยสีก็คักอยู่เนาะ นี่แหละ Jobang ก็มีฮู้จักเว้าดอกเพราะว่ามีฮู้จักเรื่องรถ <laughs> ก็เฮ้อพอออกไม่ออกได้เบิ่งนำกัน ถือว่าเฮ็ดมาแล้ว ในราคาเพิ่นเฮ็ดก็ สามพันห้าร้อย บาท เป็นเงินบาทเนาะเพิ่นเว้าเป็นเงินบาทพอไม่ออกทางในสร้างเพิ่นก็ได้ อ่าเพิ่นจะมีเว้าเป็นเงินกีบเนาะ เพราะว่าเงินบาทมันก็ถือว่าราคาแพงอะนะ อ่าถือว่าเงินสูงจังซี่สูงเงินบาทจ้ะ อ่า นี่แหละ สมัยน้อยเรากำลังเลิกโรงเรียนมาแล้วก็พากันหดต้นไม้นี่แหละ ก็เลย Jobang ก็อัปเดตอาการของสามเณรคอมแน่แล้วก็ อัปเดตเฮ็ดอันกระโปรงหน้ารถแน่เพื่อว่าพอไม่ออกเยอะได้เห็นนำกันแหละนะ ประมาณนี้พอไม่ออกอ่ะก็ Jobang ก็ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศลมๆแบบนี้เด้อพอไม่ออกขอให้อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่าน พอกันคลิปหน้าพอไม่ออกอยู่ดีมีแหงทุกคน อ่าโยมพ่อโยมแม่ที่รับชมเบิ่ง Jobang ตลอดเนาะพอไม่ออก หรือว่าทุกคนทุกท่านนั่นแหละที่ว่า เป็นกำลังใจให้ Jobang ตลอดมา Jobang กะ ขออวยพรใส่ให้อยู่ดีมีแหง อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้พอไม่ออกปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ ขอเจริญพร สำบายดี